สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย ก็จะขอใช้สิทธิ์พาดพิงนะครับสั้นๆ ก็เรียนว่าขอบคุณที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณา ได้มาตอบ ความเห็นต่างๆนะครับ ผมเรียนว่า ก็ขอบคุณที่ท่านยังบอกว่าอาจารย์สุรวิทย์อยู่นะครับผมเป็นแพทย์ที่อยู่ กระทรวงสาธารณสุขมานานพอสมควร ความเคารพนับถือ พี่น้องกระทรวงสาธารณสุขอย่างมากเหมือนเดิม ข้อมูลบางอย่างหลายอย่างครับก็มาจากกระทรวงสาธารณสุข ครับที่ท่าน บอกว่า ข้อมูลเป็นข้อมูลเท็จที่นำมานั้น ก็เรียนว่า ผมยืนยันว่าที่นำมานั้น เรามี QR code ในสไลด์เพื่อที่จะให้ ไปตรวจสอบนะครับ ส่วนที่ท่านอาจจะคิดว่ามันไม่ตรงกับแนวคิดของท่าน ก็เป็นเรื่องของประชาชนผู้ทุกข์ยากที่ประสบความทุกข์ยากลำบาก ที่ได้รับทราบกันอยู่ทั่วไปนะครับคงจะเป็นผู้ตัดสิน ครับ ยืนยันว่าในส่วนที่เป็นแพทย์นั้นนะครับ การทำงานในฐานะที่เป็นแพทย์ ก็ จะ สะดวกขึ้นนะครับถ้าฝ่ายบริหาร ได้ฝ่ายนโยบายได้ให้การสนับสนุนที่ดีนะครับท่านบอกว่าเรื่องการจ่ายยุกจ่ายยานั้นเข้าใจครับตรงกันว่าเป็นบทบาทของแพทย์แต่แพทย์จะทำงานได้ดี เพื่อตัดเป็นทางเลือกการตัดสินใจต่างๆก็ขึ้นอยู่กับนโยบายนะครับวันนี้เรา มาติติงในเรื่องของ การบริหารการนโยบายนะครับส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับก็คงจะ ให้พี่น้องประชาชนคนทุกข์ยากที่ประสบปัญหาที่ผมได้นำมากราบเรียนต่างๆนั้นนะครับจะได้ถ้าพรรคเพื่อไทย ได้เป็นรัฐบาล
ครับ
เราก็เชื่อมั่นว่า คนเจ็บคนตายที่เกิดขึ้นนั้นจะไม่เป็นอย่างที่ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับก็เสียใจกับ พี่น้องที่สูญเสียชีวิต
พอสมควรแล้วครับคุณหมอสุรวิทย์ครับ
ทั้งหลายด้วยนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะกินเวลาเยอะ